มาถึงสตูดิโอ ดี บี เอส แล้ว ท่าทางน่าจะมืดนะวันนี้ วันนี้จะมาอัดเพลงนะคะ ที่เป็น Single แรกนะคะ ที่มีชื่อว่าภาพความทรงจำก็ กำลังกังวลอยู่ว่าจะร้องไห้อยู่ในห้องอัด เพราะว่าเพลงนี้มันค่อนข้าง มันไม่ได้เศร้านะ แต่มันเซนซิทีฟเหลือเกิน เดี๋ยวต้องไปลองติดตามบรรยากาศข้างบนกันอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวรอ รอพี่ป๊อกนะคะ แจ็ครัสเซลนะคะ ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของตูนขึ้นมาเพื่อที่จะมา ดูแลการร้อง Single แรกของตูนนะคะ ก็ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก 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 จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุด แต่ว่าด้วยความตื่นเต้นก็คงจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่ และเดี๋ยวเราก็จะอัดกันห้องนี้นะคะ ก็ อาจจะมีการเคลียร์พื้นที่นิดนึง เดี๋ยวเข้ามาซ้อมเสียงก่อน เพราะว่าด้วยความตื่นเต้นเสียงมันแห้งๆหายๆด้วยนะ โอ้ ตื่นเต้นไปหมดฮะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มีไหม เอาละค่ะ